สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ Chevrolet Cruze นะครับมาติดตั้งจอ Android นะครับรุ่นโปรโมชั่น สี่พันเก้าร้อย นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นของเราเลยนะครับตัวนี้ติดตั้งแบบพิเศษนะครับต้องใช้ปลั๊ก Canbus ด้วยนะครับแต่ได้ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาครบนะครับนี่ ตัวนี้เห็นไหมครับปรับอุณหภูมิแอร์เนี่ยครับขึ้นที่หน้าจอนะครับ ปรับลมแอร์ก็ขึ้นเห็นไหมครับ นี่สะดวกมากตัวนี้นะครับปุ่มพวงมาลัยเดิมนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับนี่ระบบเดิมของรถนะใช้งานได้ปกตินะครับมาดูกันนะครับตัวจอนะครับรุ่นเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย ได้อะไรบ้างนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเปิดเพลงฟังจากมือถือได้เลยนะเปิดสองจอได้นะครับนี่นะครับพร้อมกับเปิด Google Map พร้อมกันได้เลยนะครับนี่ใครอยากจะดูหนังกับ ดูแผนที่ทำพร้อมกันได้เลย ระบบเสียงนะครับสำหรับคนมีลำโพงนะครับดีๆตัวนี้สามารถปรับเสียงได้นะครับนี่สิบหก band นะครับตัวนี้ปรับนะครับทิศทางของเสียงได้นะครับอันนี้ให้เราเน้นที่คนขับนี่ก็กดได้นะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเราลงไว้ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Map หรือว่าจะดู YouTube นะครับอ่าใครสนใจนะครับอ่าสามารถเข้ามาที่หน้าร้าน PL MOTOR สายเจ็ดนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ